ขอมือ ขอมือดีๆ เก่งมาก กินไก่ กินปีกไก่ทอด อาบน้ำคนชีสวยคนขาว ขอมือหน่อย ทำดีๆ ขอมือนั่งนู้นหน่อย ให้ข้างเดียวเหรอ ขยับมาใกล้แม่หน่อยเร็วๆ ขยับมานี่อีก ขยับมาหน่อย ขยับมาอีก ขอมือหมาหน่อยครับ ขอมือหมาหน่อย แม่ขอมือหมาหน่อย ข้างเดียวเหรอ ขอสองข้างได้ไหม ขอข้างนู้นหน่อยสิ พี่ตะกี้ขอข้างนู้นหน่อย ขอมืออีก เก่งมาก อู้ แซ่บหลาย ให้ดูข้าเคี้ยว เคี้ยวโชว์ เคี้ยวโชว์แม่ดีกว่า ขอมือหมาหน่อยครับ ขอมือหมาหน่อยครับ ขอมือหมาหน่อย ขอมือข้างนี้หน่อย ขอมือข้างนี้หมาก่อนเร็วๆ อีกข้างหนึ่ง เอาให้ข้างเดียว เอาให้ข้างเดียวก็ได้ ให้ข้างเดียว เคี้ยวโชว์ เคี้ยวโชว์ สวัสดีครับทุกคน ไอ้กิ๊กอร่อยครับ กี้กี้กินอร่อยมากเลย มา ขอมือก่อน ขอมือก่อน กินจักปีกแล้ว มาเร็ว ขออีก ขอมือ ขอมือ ข้างนี้หน่อย เก่งมาก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับผม หย่ำดีๆ แน่ นี่ติดคอตายเลย หมอบแล้ว ขอมือหน่อย ถ้านอนอย่างนี้แล้วแม่จะขอมือยังไงอะ ไม่ให้มือแล้วนะแม่นะ ให้กินเลย ชิ้นสุดท้ายแล้วครับลูก กินอย่างผู้ดี ตะหมอบตอบขากินว่าซั่น โอ้ ไปแล้วนะครับ